ครับผมวันนี้ก็มางานครบรอบ
KARMART เป็นไงบ้าง
สิบห้า ปีของ KARMART นะครับ ก็วันนี้งานจัดยิ่งใหญ่เลยก็ ผมก็เอ่อเคยเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ครับของทาง
อืม
KARMART ด้วยครับ ก็วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของสินค้าตัวหนึ่งของทาง KARMART ครับผม
ครับอย่างเราติดใจหรืออะไรในตัว KARMART บ้างครับ
ความจริงแล้วโอ้โห KARMART ผมอยากจะบอกว่าผมทำงานกับที่นี่หลายปีมากประมาณแบบ สี่ห้า ปีได้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่า KARMART เป็นแบรนด์ไทยที่แบบเก่งอะที่แบบว่า เอ่อตั้งแต่รุ่นรุ่นคุณพ่อเลยจนมารุ่นของคุณแก๊ปเองนะครับ แล้วก็พี่น้องอะไรเงี้ยคุณกิฟต์คุณก๊อฟนะครับที่แบบ
อืม
ผลักดันให้แบรนด์ไทยอย่าง KARMART ถึงไม่ได้ดังแค่ไทยแล้ว แต่ว่าดังแบบ go inter ด้วยครับผมเก่งมากเลยครับ
ครับอ่ะฝากฝากหน่อยฝากหน่อย
ก็ฝาก KARMART ด้วยนะครับผมเขาก็มีสินค้าแบบว่าหลาย เอส เค ยู มากๆเลย หลายหมวดมากๆเลยนะครับ ก็ใครสนใจหมวดไหนก็สอบถามได้นะฮะ ดูที่เอ่อเว็บไซต์ของ KARMART ก็ได้เขามีสินค้าเยอะมากจริงๆนะครับผมครับก็ฝาก KARMART ด้วยครับ
ครับอ่ะล่าสุดล่าสุดผ่าตัดคุณผ่าตัดไปหัวนมไอ
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ผ่าตัดเปลี่ยนหัวนม แต่ว่าผมมาถ่ายละครครับผมก็เป็นละครที่
อ่า
on air ตอนนี้แหละนะครับเอ่อเรื่องไทม์เหมือนเวลาตายช่องวันนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายไป on ไป อันนั้นก็เป็นตอนที่ผมถ่ายอยู่เลยครับเป็นฉากแบบโดนผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็เลยถ่ายรูปลงเล่นๆครับผม
เขาเรียกอะไรนะอวดเหรอ
<laughs>
หลายคนแซว
ว่าอะไรนะ
อวดอวดอวด
อวดอวด
ไม่ได้อวดก็คือแบบว่าเป็นฉากอยู่บนแบบว่าอยู่บนเตียงผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่ะแล้วอ่ะล่าสุดไอ้นี่ด้วยอ่ะเรื่องเนี่ยมาในตรงเนี้ยเขา go inter เขาลง Netflix ด้วยเรานี่เป็นไง
มันก็ไม่ได้ถึงว่า go inter แต่ว่ามันเป็นคือผมกำลังจะมีผลงานนะครับ ลงเอ่อของทาง Netflix นะครับ ก็เป็นเดือนหน้านะครับ วันที่ สี่ ธันวาคมนะฮะเอ่อเป็นซีรีส์ เรื่อง Tomorrow and I หรือว่ามีชื่อไทยว่าอนาคตนะครับผมเล่นหนึ่ง หนึ่งใน สี่ ตอนนะครับ ชื่อว่าตอนนิราศแกะดำครับ ก็
อ่า
เอ่อเป็นผลงานของ Netflix Original ซึ่งมันจะฉาย worldwide ด้วยนะครับ ก็ร้อยกว่าประเทศครับผม
มันมันเรื่องนี้มันจะมีความแปลกใหม่ยังไงบ้างครับเห็นไซไฟไซไฟ
เออมันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเออเรียกว่าอะไรครับ เมื่อเทคโนโลยีมันมาข้องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องศีลธรรมหรือจริยธรรมก็ตามอะไรเงี้ยหรือว่าปัญหาสังคมในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างตอนของผมเองเนี่ยเป็นตอนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโคลนนิ่งแล้วก็เอ่อตอนผมเป็นตอนที่มีความเป็น emotional มากที่สุด คือมีความดราม่ามากที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
อืม
หลายคนแซว
โปสเตอร์มันคือหน้าเราหรือหน้าพัด
ใครกันแน่
หน้าผมเอง เหมือนพัดเหรอ
โอ้โห ใช่เลย
มุมข้าง
อ๋อ
ครับ ก็ในเรื่องของผมก็ผมเล่นกับคุณอิง
อ่า
คุณอิงวรันธรนะครับ คุณอิง แล้วก็มีเอ่อคุณปอยตรีชฎา นะครับผมฮะก็ฝากติดตาม
กับคุณอิง กับคุณอิงเป็นยังไงบ้างเพราะนานๆทีเขาจะมามีผลงานทางนักแสดง
ดีมากก็ความจริงแล้วคือได้ไปแอบดูผลงานแบบ Final Draft ล่าสุดกันมาด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบน้ำตาไหลกันไปด้วยกันคือแบบด้วยความที่ตัวบทมันค่อนข้างดีมากแล้วก็ emotional มาก อิงก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยถ้าเกิดผมก็ยังคุยกันเองกับทีมงานว่าสำหรับอิงที่แบบว่าเขาความจริงแล้วตัวเขาเองหลักๆเขาเป็นอาชีพศิลปินนักร้องใช่ไหมแต่ว่าที่เขามาเป็นนักแสดงเนี่ยก็เพิ่งจะไม่กี่เรื่องแต่ว่าเรื่องนี้คือผมถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่าเขาแบบผลงานการแสดงเขาดีมากๆ inner อะไรเขาดีมากเล่นดีมากครับ
ถามถามเรื่องนี้หน่อยดิเรื่องที่เราไปถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อ่ะ
อ๋อไอ
เอฟ ซีพี่เขา
เออ
ที่เขาถ่ายทุกคนไงไอคนนั้นไง
นี่ก็ถ่ายคน
อ๋อพี่
คนนั้นนะอ่า
พี่เขาชื่ออะไรนะ
อ้าว
พี่เขาชื่อ
คือเขามาขอถ่ายคุณหรือคุณเออ
พี่ดี้พี่ดี้ใช่ไหม
ใครขอถ่ายใคร
เขาคือผมอ่ะไปเดินเล่นวันนั้นที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วเขาก็ทักผมขอถ่ายรูปผมแล้วผมก็จำได้ว่าคนนี้คือเป็น
อ่า
เอฟ ซี ในตำนาน
อ่า
ผมก็เลยผม เอฟ ซี เขาเหมือนกันก็เลยขอถ่ายรูปเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อคุณขอถ่ายรูป
ผมก็ขอด้วยครับ
เป็นไงบ้างจากหลังจากที่ติดตามผลงานเขามานานเราทึ่งในความสามารถเขาขนาดไหน
ผมว่าเขาเป็นคนเขาเป็นคนที่เก่งมากแบบว่า คือเขาสามารถที่จะไปอยู่ในทุกๆที่ที่แบบว่าหลายๆคนเข้าไม่ถึงได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างวันนั้นผมก็ถามเขานะแล้วคืออีกอย่างหนึ่งเขาเก่งเพราะว่าเขารันทุกวงการเขาไม่ได้ชอบแค่วงการบันเทิงไง
อ่า
วงการกีฬานักกีฬาอะไรเขาก็ชอบอย่างวันนั้นผมก็ถามเขาว่าเขามาดูใครเขาบอกว่าเขามาดูนักฟุตบอลอังกฤษเนี่ยอยู่โรงแรมข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณเป็นของแถม
ผมไม่ของแถมครับผมใช่ยินดี
อ๋อก็คือเราตั้งใจเราไปขอเขาไม่ใช่เขา
เขามาขอผมถ่ายเขาเขาเห็นผมโดยบังเอิญผมก็เลยขอเขาถ่ายกลับด้วยครับ
เออมันมีความรู้สึกแตกต่างกันไหมจากเมื่อก่อนมีคนมาขอเราเราต้องแบบไปถ่ายกับพี่แล้วลง
เอ้าเป็นเรื่องปกติใช่เขาเป็นคนดังเราเห็นคนดังเราก็อยากถ่ายด้วย
เขาก็คนดังอ่ะ เออ
อยากเห็นคุณตีผมก็อยากถ่ายด้วยนะ
เออ เขาเรียกเขาเรียกชื่อคุณว่าถูกไหมเขาเรียกชื่อคุณถูกไหมไม่ใช่บอยปกรณ์ลำอะไรไม่ใช่นะ
เขาเรียกเรียกถูกเขาเรียกถูกเพราะว่าเขาเป็น เอฟ ซี มืออาชีพครับ
อ๋อ
อ่ะล่าสุดเห็นโพสต์ออกกำลังกายที่กลับมา
กำลัง
หุ่นเลย
คือมันก็ไม่ได้เชิงขนาดนั้นครับคือที่ผมออกกำลังกายแล้วก็ผมก็ทำน้ำหนักขึ้นครับเพราะว่าเอออย่างที่ทุกคนเห็นใช่เพราะว่าคือตอนนั้นที่เอาหุ่นลีนมากๆเนี่ยมันก็จะผอมมากนะเรื่องน่วงเรื่องหน้าอะไรเงี้ยก็คือผมก็ทำน้ำหนักขึ้นมา ห้าหก โลแต่ว่าช่วงระหว่างเนี้ยมันก็จะต้องถ่ายละครซึ่งถ่ายละครอ่ะมันก็จะมีถ่ายซีรีส์ครับเรื่องที่ on air อยู่เนี่ยมันก็จะมีฉากที่ต้องถอดเสื้อด้วยอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นซีรีส์แอคชั่นอะไรเงี้ยครับ ก็เลยต้องมีช่วงเขาทางทางทีมงานเขาจะแจ้งมาว่าเดี๋ยว week หน้าต้องมีฉากถอดเสื้อนะเราก็ต้อง เรียกว่าอะไรฮะก็ช่วง week นะเราก็ต้องไปคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
พอเราก็ enjoy eating นี่ใช่ไหมล่ะ
เราเป็นคนชอบกินอยู่แล้วใช่ครับ
เขินมากเขินมากจะต้องถ้าแบบเออเขาแบบว่าฟิตฟิตให้เตรียมถอดอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เขินแต่ว่าเราก็จะบอกเขาว่า
หรือเขิน
ว่าแบบเฮ้ยเรา เรา แบบว่าเช่นแบบถ่ายก็ถ่ายครึ่งครึ่งบนนะอะไรอย่างงี้เราก็จะบอกเขาบ้างบางทีเราก็มีจุดที่ไม่เซลบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
ทำไมอ่ะคือ แล้วถ้าทำอ่ะสมมติถ้าจุดไหนที่รู้สึกว่าเรายังยังกังวลเรามีวิธีแก้ไขยังไงหรือว่าเทรนเนอร์เขามีการแบบว่าต้องทำยังไงไหม
ความจริงก็เราก็เน้น cardio แล้วก็คุมอาหารครับแต่บางทีในช่วงเวลาหนึ่งอาทิตย์มันอาจจะไม่ทันไงใช่ไหมอาจจะแบบว่าชัดแค่ช่วงบนอะไรอย่างเงี้ยตรงช่วงพุงก็อาจจะแบบมีนิดหน่อยก็บอกเอ้ยพี่หลบได้ก็หลบให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกันได้ครับกับทีมงานก็เข้าใจกันอยู่แล้ว
อ่ะแล้วแฟนเราว่าไงเขาชอบแบบไหนแฟนเลยอะเขินแทนอะ
ไม่มีไม่มีเขาก็รู้ว่าแบบเป็นงานทำงานเขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้เฟย์เขาก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่ครับผม
เออ
แต่ว่าเขาชอบ
เขามีคอมเมนต์มาเขามีคอมเมนต์เวลาเราออกกำลังกายแล้วถ่ายลงอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีครับ
แซวไหม
เออความจริงแล้วเฟย์เขาก็แค่รู้ว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แค่เรื่องออกกำลังกายมันก็ดีกับสุขภาพอยู่แล้วครับตัวเขาเองก็ออกกำลังกายเหมือนกัน
อ่ะคำถามสุดท้ายขับยังไงมอไซค์ล้ม ไม่หมดกันเลยกู
<laughs> ใช่ใช่ก็ไปถ่ายรายการครับผมแล้วก็ไปถ่ายเป็นเขาเรียกว่ามอไซค์ enduro ครับเป็นมอไซค์วิบากอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ทางมันค่อนข้าง เป็นหลุมเป็นร่อง
อ๋อ
ลึก
เทปที่ผ่านมาป่ะ
เทปก่อนหน้านั้น
ที่มันเป็นร่องอ่ะ
ใช่เวลาแบบว่าทางขึ้นเขาอ่ะแบบมันจะมีร่องน้ำเซาะมันเป็นร่องลึกๆหินแบบทางภูเขาเอาอย่างงี้
อ่าอ่า
ก็ขับแล้วก็เราก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นมืออาชีพขนาดนั้นก็มีจังหวะพลาดครับมันก็แบบแพลดลงไปแต่ก็ล้มไม่ได้แรงครับล้มนิดหน่อยก็เข่าเป็นแผลอะไรนิดหน่อยครับแต่หายแล้ว
อืม เรากังวลที่ข่าวหรือกังวลที่หน้าเรามากกว่าความรู้
ตอนนั้นก็คือไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องหน้าเพราะว่าลงเข่ามันลงก่อนแต่ว่า คือก็ก็ก็ซื่อบื้อนิดนึงเพราะเราก็ไม่ได้ดันแบบไม่ได้ใส่ขายาวรู้ว่าวันนั้นต้องขับมอเตอร์ไซค์ก็ใส่ขาสั้นไปครับไม่ได้คิดว่าจะล้มอะไร
อ่า อย่างผู้ร่วมรายการสองคนเขาก็บอกว่าล้มแน่นอนร่องนั้นน่ะ
คุณปั้นจันกับคุณคุณจีโน่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ก็คุณปั้นจันก็ขับผ่านไปก่อนแล้วแล้วพอเห็นผลล้มเห็นผมล้มอ่ะก็สิ่งแรกที่ทำก็คือหัวเราะแล้วก็ <laughs> ไปพูดกับกล้องสมน้ำหน้าผมใส่กล้องต่อไป
อ๋อ อ๋ออ๋อฉันนึกได้เรื่องเนี้ย
ต้องละ
ป้าจ๋ามีแฟนแล้วใช่ไหม
ทำไมมันไปเร็วจัง
ปั้นจันเหรอ ปั้นจันเขาก็คงมีคนคุยของเขาแหละครับผม
ไม่เราแซวเขาทุกเทปเลยนะ
ผมก็แซวไปเรื่อยเขาเขามีคนคุยอะไรอย่างนี้
เราต้องรู้อะไรมา
เออ
ต้องไปถามเขาต้องไปถามเขา
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างเขาเปลี่ยนไปไหม
ปั้นจันก็เหมือนเดิมเป็นคนที่จริงจัง เป็นช่วงๆครับผม <laughs> จริงจังจริงจังเวลาเขาคุยกับใครเขาจริงจังจริงจริงจังแน่นอนครับผม
อ่า แต่แต่เราแซวเขาทุกเทปเลยนะหลายคนก็เลยเข้าใจผิดว่าปั้นจันถ้าคุยกับแฟนก็จะงุ้งงิ้งเงียบไปเลย
ใช่คือผมมาอยู่ผมรู้จักเขามานานแล้วผมก็ไปกินข้าวกินข้าวเขาบ่อยเวลาช่วงที่เขามีใครคุยเขาจะเป็นคนที่จริงจังมากติดโทรศัพท์ติดมือถือติดคุยโทรศัพท์กับแฟนตลอดวิดีโอคอลตลอดอะไรอย่างนี้เขาจะเป็นสไตล์นั้น
อืมอันนี้คือเราเห็นได้ตอนที่ร่วมงาน
ก็เนี่ยแป๊บนึงมันก็วิดีโอคอลแล้วเราก็เราก็ชอบแสลนไปดูหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่แต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเขา
ยังไม่เจอไม่เจอไม่เคยเจอครับ
เออแต่ว่าสิ่งที่เราแซวก็คือ เรื่องจริงไม่ใช่ fake news
จริงคุณปั้นเขาก็แบบว่าเป็นคนมีเสน่ห์
อันนี้ไม่หลุดโป๊ะใช่ไหมเราไม่ได้หลุดโป๊ะ
โอ้ยปั้นเขาก็ เขาเป็นคนจริงใจเปิดเผยอยู่แล้วครับ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ยินสวัสดีครับ